สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วรรณพรมาเก็บมะขุนค่ะ ส้มส้มเช้ง ค่ะ เขาสุกและสวยมากเลย แล้วก็ลูกใหญ่นะคะ ลูกโตๆค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ เพื่อนๆสุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ เต็มต้นเลยค่ะสุกสีสวยมากเลยค่ะ
เนี่ย อ๋อ
เนี่ยค่ะ อันนี้คือเขาแก่แล้วนะคะ โอ้พวงใหญ่มากเลยค่ะ
ใช้ได้แล้ว
อันนี้หวานไหมคะเนี่ย
หวานหวาน
หวานใช่ไหมคะ เต็มต้นเลยค่ะ ส้มเช้งของเพื่อนบ้านนะคะเขาปลูกไว้ เต็มต้นเลยค่ะ ต้นเดียวค่ะ ปลูกแบบบ้านๆค่ะ คือข้างๆนี่ก็รกนะคะ คือเขาไม่ใช้สารเคมี ดูสิคะเพื่อนๆเขาสุกแล้ว เต็มเลยค่ะร่วงเต็มเลย รกมากเลยค่ะ เดี๋ยว สวยมากเลยค่ะ บางลูกก็จะเป็นสีส้มนะคะ มีสีส้มสีเหลืองนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ ถ้าถ้าเขาดิบเขาจะมีสีเขียวนะคะ ผิวเขาจะเหมือนมะกรูดนะคะ แต่ไม่ใช่มะกรูดนะคะ เป็นส้มเช้งนะคะ ที่นี่นะคะ เขาจะเรียกมะขุนนะคะ บางคนก็เรียกส้มเช้งนะคะ รสชาติจะออกหวานเหมือนส้มเขียวหวานนะคะ แต่ว่าเขาจะ กลิ่นเขาจะไม่เหมือนนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนที่เขาแก่แล้วสุกสีเขาจะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เต็มต้นแล้วก็ต้นใหญ่มากค่ะ ตอนที่เขาติดลูกค่ะ แต่ว่าลูกเขาอ่า ก็โตแล้วสีเขียวแต่ว่ายังไม่แก่นะคะ อ่าวรรณพรเคยเคยถ่ายลงลงไปแล้วนะคะ แต่มาวันนี้เขาแก่แล้วนะคะ แล้วก็อ่า กำลังใกล้สุกก็มีสุกก็มีแล้วก็ อ่าลูกดิบก็มีนะคะ แต่ว่าสุกเขาสวยมากค่ะ เพื่อนๆวรรณพร เก็บได้หนึ่งถุงใหญ่แล้ว เนี่ยค่ะ อร่อยดีค่ะ เขาจะถ้าเขาสุกเขาจะไม่เปรี้ยวนะคะ จะออกรสหวานนะคะ ผิวข้างใน เดี๋ยวนะคะวรรณพรจะ แกะ จะลองแกะผิวข้างในให้ดูนะคะ ลูกที่เขาสุก นี่ค่ะ สีเขาสวยมากเลย สีจะสวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆ ดูค่ะดู จะออกสีส้มนะคะ นี่คือสุกจัดแล้วนะคะ เดี๋ยววรรณพรจะแกะ เดี๋ยววรรณพรจะแกะให้ดูค่ะว่าข้างในเขาจะเป็นยังไงนะคะ ดกมากค่ะ แกะออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเหมือนส้มเขียวหวานเลยค่ะ มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหมคะ อ่า รู้สึกว่าจะย้อนแสงค่ะ เนี่ยค่ะ คือเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนส้มเขียวหวานเลยค่ะ แล้วก็อีกซีกหนึ่งนะคะ วรรณพรจะปอกเปลือกนะคะ เนี่ยค่ะ สีเขาสวยมากเลย เขาก็เหมือนส้มเขียวหวานนะคะ แต่รสชาติก็หวานเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่กลิ่นนะคะ เนี่ยค่ะ สีสวยมากนะคะ อร่อยดีค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ